ปล่อยตัวแบบสะพานให้เราสวยแล้ว
อ่ะ ครับเพื่อนๆวันนี้เรามาแห่บุญกฐินกันครับผมที่วัดหอมศีลครับ พอดีมี การแข่งเรือด้วย นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศ บริเวณการแข่งเรือครับผม ช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ ช่วงนี้เขาน่าจะกำลังวอร์มครับผม วอร์มเครื่อง แข่งจริงก็ 11:30 ครับเดี๋ยวนี่ก็ประมาณใกล้เวลาแล้วล่ะครับผม มีปลาด้วยเพื่อนๆ
ทีมงานไหนพร้อมแล้วมาสมัครได้เลยนะครับกู้ภัยครับขึ้นมาหาอะไรกินก่อนได้ครับกู้ภัย
ครับบรรยากาศรอบๆ เสียงดังหน่อยนะครับเพื่อนๆ วัดหอมศีล ฉะเชิงเทราครับเขตฉะเชิงเทรา คนเยอะครับมีโรงทาน มีงานบุญกฐินแล้วก็มีแข่งเรือ คนเยอะครับเพื่อนๆ
ก็11แห่กฐินเสร็จก็แข่งเลยครับ
รอแห่กฐินเสร็จก็จะมีการแข่งเรือครับผม ช่วงนี้นักแข่งเขากำลังวอร์มเครื่องครับ เรือเยอะครับเรือเยอะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูบรรยากาศช่วงการแข่งจริงกันเนาะครับเนาะ เสียงจะ ดังนิดหนึ่งเนาะครับเพื่อนๆ
อันดับหนึ่งเราจะมีถ้วยรางวัลพร้อมกับรูปหลวงพ่อบุญนะครับ
ได้ยินไหมครับทางด้าน
เป็น
เดี๋ยว
กุฏิเจ้าวาดนะครับให้ผู้หนึ่งผู้ใดนำซอง
เดินไปดูตรงจุดประชาสัมพันธ์จุดปล่อยเรือครับ
ของชาวสิงห์นะครับ
เปล่านะครับขึ้นมาด่วนเลยนะ
มอบให้ไปด้วยนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ
คนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู
เรือสองครับ
รู้สึกว่า
เดี๋ยวช่วงเวลานี้
ขบวนกฐินกำลังทยอยขึ้นมาบนศาลาเดี๋ยวเราพร้อมแล้วจะ
ยัง ไม่แข่งจริงนะครับผมเดี๋ยวอีกสักหน่อยครับ
ให้พระคุณเจ้าขึ้นมาเจริญพุทธมนต์นะครับ
รอให้เขาแห่กฐินเสร็จก่อน
มาวันปีนี้อิ่มวะนะขอบคุณ
รออีกแป๊บหนึ่งครับผมช่วงนี้ก็ น่าจะกำลังวอร์มครับผม วอร์มเครื่องยนต์วอร์มนักแข่งครับ ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน เสียงดังมาก
ครับยินดีต้อนรับนายก
มีถ้วยรางวัลด้วยครับ
ด้วยนะครับ
นายกอ้วนลุงจริต
นายกอ้วนมาแล้วครับนายกอ้วนนะครับ
วันนี้ไม่รู้จะมีการแก้มือหรือเปล่านะครับระหว่างนายกอ้วนกับสจออสนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามนะครับ น่าจะมีนะน่าจะมี
ครับ
โอ้กองเชียร์ท่านผู้ชมเยอะมากมายเลยครับผม
นายกอ้วนเรามาแล้วนะครับผู้สนับสนุนเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาอยู่ช่วงกลางๆช่วงปล่อยเรือเนาะ นี่เลยจุดปล่อยเรือ ส่วนเส้นชัยอยู่นู่น มองเห็นไหมครับ
เดี๋ยวจะ
โอ้
ระวังเรือด้วยนะครับระวังเรือด้วยนะครับ
เร็วมากเลยเพื่อนๆอันนี้วอร์มครับวอร์ม
มาแล้วครับก่อแก้วนะครับซุ้มก่อแก้วมาแรงของเรา
เสียงดังหน่อยนะครับผม
ซุ้มน้องใหม่อีกหนึ่งซุ้มที่มาแรงตอนนี้นะครับ
ยังไม่แข่งจริงนะครับนี่ขนาดยังไม่แข่งจริงนะเนี่ย
ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วยครับเรือเร็วมากเลยครับกระชากมาเลยครับขอระวังครับ
เร็วมากเลยครับเรือ
วันนี้นะครับคู่แรกอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่
ระวังขอด้วยนะครับระวังขอด้วยนะครับขอครับ
นี่ครับแต่ละทีมก็เอาเรือลงมาวอร์มกันก่อนครับผม
ไม่ได้ระวังไม่ได้ลูก
แรงจัดเรือ
เอาครับ
โอ้โห แรงไหมครับเพื่อนๆ
เอาลูกวางกล่องใส่กล่องด้วย
เร็วกว่ารถอีกเลยเนี่ย
โหลอยเลยอ่ะไปแบบลอยเลยอ่ะ
เนี่ยระยะสั้นๆนะมัน
แล้วข้างก็เสร็จเรือ
ระยะสั้นนะแข่งเรือหมดอ่ะ พอขึ้นได้รถมันเนี่ย
ปีนี้เพิ่งจัดเป็นปีแรกครับผมที่วัดหอมศีลเนี่ย
ท่านผู้ชมนะครับพยายามอย่าไปจอดกลางสนามนะครับ
เขาบอกว่าเพิ่งจัดเป็นปีแรก
พยายามจอดท้ายสนามหรือปลายสนามนะครับ
อ้าว
ไม่มีแล้วนะราคาแบบ20ปีก่อน
แดดจะ ร้อนหน่อยครับ แต่ก็ มีลมอยู่ครับเพื่อนๆ เรือมาเยอะมากเลยครับผม
มือใหม่ป้ายแดงนะครับเราจะเริ่มแล้วนะครับ
เดินนะจะดูนะนู่นเดินนู่นเลย
ตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็
มีอยู่ 10 ชื่อนะครับตอนนี้ครับ
จะเริ่มทำการแข่งขันแล้วก็เพื่อนๆเห็นประกาศว่า
เราจะได้ดูกันต่อเนื่องเลยครับ
เรียกเรือ เข้าประจำที่แล้วครับผม
มือใหม่ป้ายแดงค่าสมัคร 1,200 นะครับรุ่นอื่น 2,000 นะครับเสียเวลานะครับ แล้วก็จบไม่มืด นะครับมือใหม่ป้ายแดงนะครับพร้อมแล้วมาสมัครได้เลยนะครับรุ่นแรกนะครับ
เครื่องยนต์แต่ละลำเนี่ย จัดเต็มครับเพื่อนๆ
11 นาฬิกาเราจะเริ่มนะครับ คนกล้องครับ FC ตากล้องตัวนี้ครับ
โอ้เสียงกระหึ่มเลยครับ
ในรอบแรกนะครับถ้าชื่อเหมือนกันนะครับเราจะไม่ให้เจอกันนะครับในรอบแรกแต่รอบต่อไปเจอกันก็ต้องตัดหนึ่งลำนะครับ
รอบแรกนะครับถ้าจับชนกันเองเราจะจับใหม่นะครับ ท่านผู้ชมนะมาถึงแล้วหาที่จอดเลยนะครับ
ต่อไปนะครับมาริสานะครับ
มือใหม่ป้ายแดงครับมาแล้ว
มาริยานะครับปล่อยซิ่งนะครับ คุณปอกแก้วนะครับอยู่ฝั่งแดงครับพบตะการตาอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ ตะการตานะครับเจนิกจัดให้นะครับอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับคู่แรกนะครับ
เอาสะพานนะสะพานนะขอร้องอย่าไปยืนนะสะพาน สะพานนะมันแอ่นแล้วนะครับบนสะพานนะครับ อันนี้ดูเรือแล้วไม่มีปัญหากันนะครับ
ไหนซุปเปอร์แก้วเลย ใครขับ
ดูคนขับกันเลยนะครับ
เคยขับกี่ครั้งแล้ว
อย่าง อันนั้นขอเชิญอยู่
เรือแรกอยู่ฝั่งแดง
ที่เรือแข่งขอเชิญอยู่ท้ายสนามเลยนะครับเราจะได้เรียกง่ายๆครับ
ตอนนี้กำลังจับฉลาก เรือแข่งครับเพื่อนๆเขากำลังจับฉลาก
แล้วตะการตาอยู่ไหนเอ่ย
เรียกตะการตาครับเข้าขอเลยครับ
ดูว่าลำไหนจะคู่ลำไหนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับใกล้เวลาแล้วครับผม
โอ้ครับเคยขับไหม
นี่ตรงนี้คือจุดปล่อยตัวเลยครับนี่ตรงนี้
เลือกแข่งนะขออยู่ท้ายสนามเราจับฉลากให้แล้วครับ
จุดปล่อยตัวอยู่ตรงนี้เลยเราอยู่ตรงจุดปล่อยตัวเลยครับผม ส่วนเส้นชัยอยู่นู่น ไกลเหมือนกันครับผม
แดงครับกำลังจะตามทันไหมครับดูมานะ
ว่าไงครับ
ครับมาดูครับทันไม่ทันทันไม่ทันครับ ขอดูธงครับดูธงครับสีอะไรเรารอดูครับ
ดูธงครับดูธงที่ตีขึ้นมานะครับ
แด
ฝั่งแดงครับ
งครับแดงเข้าครับแดง
ฝั่งแดงครับฝั่งแดงฝั่งวัดนะครับ
ฝั่งวัดเข้านะครับ
สีแดงเข้าเส้นชัยครับเพื่อนๆสีแดงชนะ
ก็มีโชคนะครับกุ้งฟาร์มนะครับวั ฒนกิจฟาร์มบาย ต่อนะ
คู่สามเตรียมตัวเลยนะครับรอก่อนด้วยครับ
คู่สามนะครับ มาแล้ว ฮัลโหล
อ้าว น่าจะเครื่องพังแล้วครับเพื่อนๆลำหนึ่ง เรือลากไปแล้วครับ ลำซ้ายมือเราเมื่อกี้นี่น่าจะเครื่องพังนะครับผมน่าจะมีปัญหา นี่แหละครับบรรยากาศ บริเวณสนามแข่งขันครับผมวัดหอมศีล โอ้คนเยอะแยะมากมายเลยครับผม นี่แหละครับ มีแต่เรือแข่งทั้งนั้นแหละครับในจอดอยู่ได้ไหน เรือแข่ง นี่ครับที่จอดนี่ เรือแข่ง นี่ลำเมื่อกี้เนี่ยลำชนะ ส่วนอีกลำนี่เครื่องยนต์น่าจะมีปัญหาแล้วครับผม เครื่องพังเลยครับเพื่อนๆ น่าจะเครื่องยนต์มีปัญหา ลากกลับเลยครับ
เส้นชัยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดินดูได้
ครับบรรยากาศคนเยอะมากเลยครับผม
เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะครับเราจะเพิ่มความแรงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีก
เอาเดี๋ยว เราต้องกลับแล้วล่ะครับผมแต่ว่ายังเหลืออีกหลายลำอยู่เลย
แรงกว่านี้นะครับ
เพิ่งแข่งไปได้ประมาณ 4-5 คู่เองครับผม
ช่างโอ๊คห้องใหญ่นี่อยู่
แดดร้อนครับเพื่อนๆ
บางปลาป่ะ
ดู ทีมปล่อยเรือเรานะครับหุ่นแต่ละคนนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดู
โอ้โหเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ
จุดปล่อยเรือ
ใจเกินร้อยน้ำหนักก็เกินร้อยด้วย
อยู่ของด่านกินแต่หอยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายจุดปล่อยเรือครับ เสียงดังหน่อยนะครับ
แล้วบอกว่าเรือเราเล็กโอ้โห เอานะครับเดี๋ยวเราจะดูคู่พิเศษนะครับนายกกับสจนะครับ
มาริยาแข่งเสร็จแล้วมาเข้าที่เดิมนะครับ มาริยาหอยซิ่งครับ อยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ มือใหม่ทั้งคู่นะครับยังไม่เคย
มาริยาครับมาริยา
ครับมาริยาหอยซิ่งครับ ขวัญใจหมู่บ้านมาริยาหอยซิ่งครับว่าไง
เอาเลยครับไปครับ
สูสีมากครับจับได้ถูกครับ
ใครจะเข้าครับมาดูปลายเส้นครับตามทันไหม
ฝั่งน้ำเงินนะครับ
ไปเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราคงต้องกลับแล้วครับเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปวันหน้าบ่าวกุ๊กจะมาถ่าย คลิปให้ดูกันต่อเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมบ๊ายบายครับ